สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับครูพี่แจนอีกแล้วในช่อง ชิลไปกับครูนั่นเองช่องที่จะให้สาระดีๆเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะครับผม เรามาพูดถึงเรื่องของทศนิยม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับว่าด้วยเรื่องของการคูณทศนิยมโดยใช้วิธีลัด วิธีลัดในที่นี้จะทำอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยครับผมไป มาดูการคูณทศนิยมโดยวิธีลัดกันนะครับ มีวิธีการก็คือ 1. นำจุดทศนิยมออกและมองให้เป็นจำนวนเต็ม เช่นอะไรครับ มันไปเนาะ มาดูเช่น 3.75 คูณอยู่กับ 3.5 สมมติ การ 175 คูณกับ 35 นั่นเอง ในขั้นตอนที่ 1 หาผลคูณ ครับ 35 5 25 5 3 5 35 18 3 5 15 ใส่ 5 ทด 1 ใช่ไหมครับ 3 7 21 ทด 1 เป็น 22 ใส่ 2 ทด 2 3 3 9 ทด 2 เป็น 11 จากนั้นนำผลคูณที่ได้มาบวกกันได้ 5 ใส่ 2 ทด 1 ได้ 1 ทด 1 ได้ 3 ได้ 1ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 13,125 ทีนี้ดูขั้นตอน 3 ครับนำตำแหน่งของทศนิยมของตัวตั้งและตัวคูณมาบวกกัน ดูตรงนี้นะ ทศนิยม 3.75 ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ 2 ตำแหน่ง ใช่ไหมถ้ามีทศนิยมกี่ตำแหน่ง 1 ตำแหน่ง ดังนั้นคำตอบนำทศนิยมมาบวกกันครับ2บวก1ได้เท่ากับ 3 ตำแหน่งนั่นเอง ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 1 2 3 ใส่จุด ดังนั้นข้อนี้อย่างเงี้ยเราก็ต้องตอบ 13.125 โอเคไหม ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง ที่ครูทำไว้ให้ดูเลยครับไป อย่างเช่น 2.56 คูณกับ 4 นะครับ วิธีทำเราก็มองให้เป็น จำนวนเต็มก็คือ 256 คูณอยู่กับ 4 นั่นเอง ก็คูณปกติเลย 6 4 24 ใส่ 4 ทด 2 ใช่ไหมครับ 4 5 20 ทด 2 เป็น 22 ใส่ 2 ทด 2 4 คูณ 2 ได้ กลายเป็น 10 จากนั้น ที่ โจทย์นะครับ โจทย์ ตัวตั้งแหน่ง ตัวคูณไม่มีจุดทศนิยมก็ทศนิยมเป็น0ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้ ก็คือ2ตำแหน่งนั่นเอง ดังนั้น 0.56 คูณกับ 4 ก็จะ 10.24 เนี่ยอย่างเงี้ย ทศนิยม2ตำแหน่งอันนี้0ตำแหน่งผลลัพธ์ที่ได้ก็ต้องเป็นอะไรครับ0บวก2เท่ากับ2ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้เราก็คือ2ตำแหน่ง โอเคไหม ข้อที่ 2 จงหาผลคูณของ 7.5 คูณกับ 6.9 ดังนั้นเราก็มองให้เป็นจำนวนเต็มครับก็คือวิธีทำนำ75 คูณกับ 69 ก็เริ่มทำการคูณครับเอา 9 คูณกับ 75 ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 675 เนาะครู ทำการคูณให้หนูดูเลยจากนั้น ต่อไปทำการคูณในหลัก 10 เอา 60 คูณกับ 75 ก็ได้ออกมาเป็น 4,500 และนำผลลัพธ์ที่ได้มาบวกกันได้เท่ากับ 5,175 นะครับผมอ่ะทีนี้ สิ่งที่ครูอยากดูนะครับผม จากโจทย์ 77.5 ทศนิยม 1 ตำแหน่ง 6.9 ก็ทศนิยม 1 ตำแหน่งดังนั้นผลลัพธ์ที่เราจะต้องได้เนี่ยจะต้องเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนั่นเอง อ่ะทีนี้เราก็มาดูครับ 5,175 เราก็นับ 1 2 ใส่จุดดังนั้นข้อนี้จึงตอบเท่าไหร่ครับ จึงตอบ 51.75 นั่นเอง มาดูข้อนี้กันครับ จงหาผลคูณของ 17.6 คูณกับ 6 วิธีทำ ในข้อนี้เนี่ยมองให้เป็นจำนวนเต็มก็ได้เท่ากับ 176 คูณอยู่กับ 6 นั่นเองครับดังนั้นก็เริ่มคูณเลย 6 6 36 ใส่ 6 ทด 3 6 7 40 2 ใช่ไหมครับ ทด 3 เป็นเท่าไหร่ครับ 45 ใส่ 6 1 6 ทด 4 กลาย เป็น 10อ่ะทีนี้เราก็มาดูคำตอบของเราครับ ครูขีดเส้นไม่ตรงเลย นักเรียนต้องขีดเส้นให้ตรงนะครับอ่ะ ได้ออกมาเป็น 1056 ทีนี้ ดูจากโจทย์ของเราครับ 17.6 ทศนิยม 1 ตำแหน่ง 6 เป็นจำนวนนับทศนิยมเป็น 0 ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็ต้องเท่ากับทศนิยม 1 ตำแหน่งดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ ดังนั้น 17.6 คูณกับ 6 มีค่าเท่ากับ 105.6 นั่นเอง ตอบ 105 จุด ดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยครับ ตัวอย่างข้อต่อไป 5.3 คูณกับ 3.8 ก็วิธีทำ เอา 53 คูณอยู่กับ 38 คูณครับ 8 6 48 ใส่ 8 ทด 4 8 5 40 ทด 4 เป็น 44 ใช่ไหมครับ จากนั้นใส่ 0 1 ตัวทำการคูณในหลัก 10 3 6 18 ใส่ 8 ทด 1 3 5 15 ทด 1 กลายเป็น 16 นำผลลัพธ์ที่ได้มาบวกกันได้ 8 ได้ 12 ใส่ 2 ทด 1 ได้ 11 1 ทด 1 ได้ 2 ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 2,120 ซึ่งยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะครับ เราไปดูที่โจทย์ของเราครับ เราคือ 5.2 3.8 ทศนิยม 1 ตำแหน่งนำทศนิยมมาบวกกันจะได้ทศนิยมเป็น 2 ตำแหน่ง ดังนั้นนับ 1 2 ใส่จุด ดังนั้นข้อนี้ตอบครับ ตอบได้เลย ตอบ 21.2 หรือจุด2เฉยๆก็ได้นะครับผม โอเคไหมไปดูต่อ ข้อสุดท้ายละวิธีทำข้อนี้เนี่ย ก็ปกติเลยครับ เอา 87 คูณกับ 25 7 5 35 ใส่ 5 ทด 3 8 5 4 เป็น 3 ครูจะทำการคูณเร็วเนาะครูเพราะครูสอนเรื่องทศนิยมนะครับ ดังนั้นคูณครูขอไปเร็วหน่อย7 2 14 ใส่ 4 ทด 1 8 2 16 ทด 1 เป็น 17 เอาผลลัพธ์ที่ได้มาบวกกันได้ 5 ได้ 7 ได้ 11 ใส่ 1 ทด 1 ได้ 2 ใช่ไหมดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 2 นะครับผม ยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะครับ ไปดูจากโจทย์ครับ 8.7 ทศนิยม 1 0.25 ทศนิยม 2 ตำแหน่งผลลัพธ์เป็น 3 ตำแหน่งดังนั้น 1 3 จุด ข้อนี้จึงตอบ 2.175 นั่นเอง วิธีลัดก็เหมือนการคูณปกติเลย แต่เราแค่ต้องมองให้ออกว่า เราต้องเป็นกี่ตำแหน่ง โดยดูจากทศนิยมของตัวตั้งกับตัวคูณนำทศนิยมมาบวกกันนั่นเอง ก็คือจะได้เป็น หลักทศนิยมของคำตอบนะครับผม มาดูสรุปกันครับผม การคูณเศษทำได้โดยนำจุดทศนิยมออกจากโจทย์ และทำการคูณเหมือนจำนวนนับปกติจนได้คำตอบ จากนำตำแหน่งของทศนิยม ตัวตั้งและตัวคูณมาบวกกันจะได้ตำแหน่งของทศนิยม แล้วใส่จุดทศนิยมกลับคืนคำตอบที่ได้จากการคูณนั่นเองนะครับผม มันก็คือที่ครูทำให้ดูนั่นแหละ ไปดูว่าตัวตั้งเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง ตัวคูณทศนิยมกี่ตำแหน่ง ถ้าไม่มีก็เป็น0ใช่ไหมครับ ก็เอามาบวกกันก็จะได้เป็นทศนิยมของคำตอบนั่นเอง จากนั้น เราแล้วก็ค่อยเอาจุดทศนิยมมาใส่กลับคืน ให้เขานั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็มี การเรียนการสอนเพียงเท่านี้ ยากไหมครับนักเรียนลองไปฝึกกันดูนะครับ ไม่ยาก แต่ แค่เรื่องของทศนิยม ดังนั้นวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ